วันนี้ผมเอากล่องกระดาษมาสร้างเป็นเขาวงกตสุดโหดมีเจ็ดคนที่จะเล่นมาดูกันว่าใครจะใช้เวลาน้อยที่สุดเพื่อได้รับชัยชนะในวันนี้
ไอ้พี่ เฮ้ย อะไรวะ
วันนี้นะครับเรามาที่โรงงานกีโต้นะครับเพราะว่า รุ่นที่สองมาแล้วนะครับอ้าวโคตรสวย หอมด้วยนะครับก็คือว่าวันนี้คุณสั่งซื้อได้เลยนะครับอันนี้คือรุ่นที่สองสุดพิเศษ Limited Edition ของ My Mate Nate x KitoLAB รุ่น Move นะครับห้าสีนะครับดูสีแดงขาวโกโก้ส้มดำสั่งซื้อได้ตอนนี้เลยนะครับอยู่ใต้คลิปและมันขายถึงวันที่เจ็ดมีนาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อไม่ทันปุ๊บหมดโอกาสหมดสิทธิ์ที่จะสั่งซื้อนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปสั่งซื้อนะครับอันนี้คือกล่องที่เราจะประกอบวันนี้นะครับ ทั้งหมดเราจะประกอบสักผมว่าสักพันห้าร้อยกล่องละกัน ประกอบประกอบปุ๊บปุ๊บเราจะสร้างเขาวงกต ตอนนี้เราสร้างกำแพงรอบแล้วก็เลยต้องให้ทีมงาน My Mate Nate ออกแล้วคนที่จะช่วยผมก็คือทีมงานคีโต้นะครับเขาจะช่วยผมมาตั้งเขาวงกตเพราะดูนี้ พอเราเริ่มวางลายนะ อันนี้ก็จะเป็นช่องช่องเดินหนึ่งหรือมันมีเดินฝั่งนี้หรือเดินฝั่งนี้ถ้าก็ว่าทีมงาน My Mate Nate เห็นและช่วยเขาก็จะรู้วิธีเดินเดินทะลุและ และชนะก็เลย พวกคุณต้องออกแล้วก็ทีมคีโต้จะช่วยผมตั้งที่เหลือ
ไม่แฟร์เลย
เอาไม่แฟร์ตรงไหน
ก็ไอ้ช่วยช่วยกันทำไง
ไม่ต้องช่วยมันไม่สนุกบ้าออกไปข้างนอกเลย ผมกับทีมคีโต้เราจะวางชั้นแรกให้เห็นเขาวงกตทั้งหมดและจากนั้นเราค่อยๆเพิ่มชั้นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตรงนี้แหละยากที่สุดยากที่สุดของคลิปอย่าลืมไปสั่งซื้อรองเท้านะเราเราทุ่มเทเพื่อแฟนคลับนี่แหละนะครับ
ขอบคุณสักเท่าไรมันคงไม่พอ คงไม่พอ You got my back from day one เวลาที่เรามีด้วยกันมีด้วยกัน Good one bad one all the time we have
ก็แค่ฝรั่งตอนนี้เขาวงกตเสร็จแล้วเรียบร้อยดูจากที่สูง วู้ บอกเลยทีมงานงงแน่งงแน่นอนเดี๋ยวเราจะนับเวลาดูว่าใครจะทำเร็วที่สุด
แค่พาแชมป์มาคาดอย่ามาพลาดเข้ามามีปัญหาอืมเปิดขวดดังภาพพอสิบล้านซับที่ปักอยู่บนฝาอ่าไม่ชอบอาละวาดเบื่อเต็มที่กับดามงดราม่าฮะกูขำดังฮ่าฮ่าน้องชายอย่ามาซาซา
ก่อนเราเริ่มเข้าเขาวงกตนะครับผมเริ่มที่จะบอกทุกคนว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดพิเศษเพราะดูกองดูกองอย่างเดียวอันนี้คือฉลองสิบล้าน subscribe นะครับ My Mate Nate x KitoLAB ฉลองสิบล้าน subscribe เลยดูกอง เฮ้ยสวย My Mate Nate x KitoLAB และดูข้างหลังเฮ้ยมีรูปทีมเราไปเลยทุกคน และ ยิ่งพิเศษกว่านั้นคือทุกคนที่สั่งรุ่นนี้รุ่นที่สองเราจะมีลายเซ็นของทุกคนในทีมเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นพอเราผลิตรองเท้าเซ็ตหมดปุ๊บเราก็จะมาเซ็นชื่อทุกคนในทุกช่องทางและ เหมือนรุ่นแรกรอบนี้ตอนที่เราเซ็นชื่อทุกคนนะเราจะสุ่มแจกเงินด้วยเราอาจจะเปิดมาปุ๊บอาจจะใส่แบงค์พันหรือแบงค์ห้าร้อยก็เลยมันจะมีหลายคนที่ได้เงินด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมสั่งซื้อนะครับรองเท้า My Mate Nate x KitoLAB รุ่นที่สองฉลองสิบล้าน subscribe สุดพิเศษนะครับโอเคถึงเวลาละเราจะให้ทุกคนเข้าไปในเขาวงกตนะครับ โอเคพร้อมแล้ว อย่างนี้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
จูปาปินโมเยโย
โอเคเข้ามาเลย
Three, two, one, go!
นี่นี่นี่ โอ้ย เชี่ยทางตัน
ช่องเล็กมาก
มันมีสามแยกอุ้ยมันทางมันแคบอะตัวผมใหญ่อะ ทางมันแคบอะตัวผมใหญ่
แต่เมื่อกี้ทางตันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะ เอามาอุ้ยทางเล็กมาก
เห็นไหมนะพี่ตอนนี้ครับโอ้โหกล่องมันเยอะเราต้องไปทางนี้เราต้องรีบ ชึบ ชึบโอ้ยตันว่ะ
ปั๊บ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 โอ้ยทางแคบมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้เต้เขายังอยู่กันที่เดิมอุ้ย ไปทางนี้ทางนี้ ทางนี้ อ้อมมันนี่ บอกเลยแค่เอาตันดิโอ้ วนมาหลายรอบแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเรามีรองเท้าสวยเลยเดินสบายเลย เดินเท่าไหร่ก็ไม่เมื่อย นี่
อุ้ยมาได้ทางใหม่แล้วได้ทางใหม่แล้ว เอ้า จูนมาทางเดิมอ่ะ
เราย้อนออกมาทางนี้นะครับเราพุ่งไปนี้ เขาอยู่ตรงนู้นมาครับไอ้นี่
เฮ้ย
อะไรวะ
สบายโหคนเร็วครับผมแล้วไปกลางเราต้องไปกลาง ชึบ ชึบ ชึบเอ้ย อะไรวะ
ทางนี้มันแคบทางนี้มันแคบ คติ ภาษาไทยมันคือ ทางเตียนเวียนลงนรกทางลบลบแบบลบขึ้นสวรรค์เลย
ใช่แล้วถึงขนาดนี้
แกล้งกอล์ฟแกล้งกอล์ฟ
ยาก ยากเกินยากเกินบอกเลยยากมาก ยอมรับเลย ยอมรับเลย โอ้ตลก โอ้โห
โดนเลย
โอ้โห
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โห
อะไรวะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยฉันหลงทาง
โอ้โห ผลิตทางมาไม่คิดถึงคน ตัวใหญ่เลยเฮ้ย เอ้า
เฮ้ยแต่ตอนนี้มันมีทางไปเราก็ต้องไปเรื่อยๆนี่เร็วครับผมผมไปอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย
อย่าชะโงกดูดิ
พี่ขี้โกงว่ะ
เอออย่าชะโงกดูดิ
ขี้โกงอะไร
เราสูงแล้วเราโกงอ่ะ
แต่มันเสียวนะ
ตอนเนี้ยเดินมานานมากแล้วนะยังหาทางไม่เจอเลยแต่ว่าวันนี้ใส่คีโต้มา คีโต้ My Mate Nate สี น้ำตาลสีโกโก้ อย่าลืมไปซื้อกันนะ สั่งจองได้
เหมือนจะได้อะโอ้ เอาไปกลับก่อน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  ป๊าบ ป๊าบเดี๋ยวก่อน
เอา เอาอยู่นี่ เอาตา โมโหตัวเองแบบ ไปอ๋อ
เฮ้ยอันนี้มีสองทาง อันนี้ออกเลยน่าจะง่ายไปตรง ตรง
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีทางทุกคน แสดงว่ามันต้องไปทางนี้เราต้องหาไปทางฝั่งนู้นให้ได้ อะ ตอนที่เราตายเราน่าจะมาตายตรงนี้
มันไม่ใช่ทางนี้เมื่อกี้ไปแล้วมันติด อะไรวะ อุ๊ย กล่องมันเล็กมากเลยอ่ะ
อ่ารู้แล้วเราเห็นเราเห็นเขามาทางนี้แหละ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ยอมเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ตอนนี้มันตันจริงๆนะ ไม่ได้กลัวทางเลยกลัวมึงนี่แหละกลัวมึงนี่แหละกลัวมึงนี่แหละ ว้ายเฮ้ย โอ้ยว่าแล้ว
อะไร
ตกใจ
ไปทางนี้ใช่ไหม
ไม่รู้
นี่แหละทางนี้แหละ โอ้ตายแล้ว
มานาวี มามานาวี เย้
เกือบแล้วใช่ไหม
ไป ไป
โอ้โห แต่แต่แต่มันดักอะไรตรงนี้มันตันแล้วเนี่ยมันไม่ตันไม่ตัน ต้องทางนี้แหละ
ไปทางนี้ดีกว่า
มามานาวี เย้ เย้ คนเร็วครับผม
แล้วรีบไปหยุดเวลารีบออกไป
ทุกคนวิ่งเสร็จไปแล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะเฉลย เราเอานี้ละกันคนที่ช้าที่สุด กับเก้านาทีกว่าคือ พี่เยา
เช็คกล้องทำใหม่
ใช่ แล้ว คนที่อันดับที่สอง คือ ลูกหมี กี่นาทีกี่นาที
สามนาทีครึ่งค่ะ
สามนาทีครึ่ง เอา กี่นาที
หกนาทียี่สิบ
แปดนาทีสี่สิบ
แปดนาทีสิบห้า
ห้านาทีสิบ
รายงานผู้ชนะคือ
ช้อปปี้
กี่นาทีครับ
สองนาทียี่สิบวิ
สองนาทียี่สิบ
ถ้าไม่รวมไอ้ jump scare นะมัน
ดีใจด้วย
มุดเก่งครับมุดเก่ง
รางวัลสำหรับผู้ชนะคือตบเสียงให้ด
ตบเสียังด้วย
งๆโอเคถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมสั่งซื้อรองเท้า My Mate Nate x KitoLAB รุ่นที่สองนะครับ Move มันมีห้าสีนะครับดำขาวแดงส้มโกโก้ สั่งได้จากวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ เจ็ด มีนานะครับ เท่านั้นหลังจากนั้นหาซื้อมาได้มัน Limited Edition ฉลอง สิบ ล้าน subscribe นะครับ โอเค เราจะเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ